สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับพี่ตี้นะครับซึ่งเป็นคนไข้ที่มีอาการหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้พี่ตี้เล่าให้ฟังว่าอาการของหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทนะครับมีอาการแบบไหนสำหรับใครที่มีอาการคล้ายๆแบบนี้อยู่นะครับจะได้เตรียมตัวหรือว่าจะได้มีวิธีการรักษาตัวเองได้ทันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตี้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนั้นอาการที่พี่ตี้เป็นอ่ะปวดแบบไหนบ้าง
ตอนนั้นอาการปวดของเราก็คือเราปวดเราปวดจากท้ายทอยขึ้นมานะคะ
อืม
โดยเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรคือปวดมาเนี่ยปวดปวดมึนเบลอ
ครับ อืม
แล้วทำให้ตาเราพร่ามัว
อืม
ความปวดของเราจากหัวเนี่ยมันมาไหลมาลงมาสะบัก
อืม อืม
ลงลงมาเรื่อยๆเป็นมาสามสี่ปี
อืม
ยิ่งเจออากาศเย็นเรายิ่งปวดค่ะ
อ๋อครับตอนนั้นพี่ไปรักษาวิธีการแบบไหนบ้างเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็คือรักษาเองเนาะแล้วตอนหลังมาก็เลยเริ่มที่จะไปหาหมอทานยา
อืม อืม
แก้ปวด
ครับ
กับยาคลายเส้นค่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยทานมาประมาณสามสิบปีอาการไม่ได้ดีขึ้น
อ๋อกินยาต่อเนื่องมาสามสี่ปีเลย
ต่อเนื่องเอ่อคุณหมอเขาก็เลยให้เข้าเครื่องเข้าเครื่องสแกนเนาะ
อ่าอ่า
สแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ สักอย่างหนึ่ง
อืม
ก็เข้าไปสองครั้ง
ล่าสุดเนี่ยที่พี่ตี้มีอาการดีขึ้นเนี่ยคือได้มารับสารอาหารเฉพาะทางไปทาน
ใช่
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตี้เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
สามวันแรกที่เราทานเข้าไปอ่ะ
ครับ
เราเรามีความรู้สึกว่ามันเบาลงเยอะมาก
อืม
แต่ยังไม่ถึงกับหายปวด
อืมแต่เบา
แต่ เบามาก
ตามมือตามแขนอะไรพวกเนี้ยเบาเบาลงไหม
เบาลงแต่อาการปวดศีรษะคือมันมันดีขึ้นมากจนเราจนเราแปลกใจว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
อืม อืมเพราะมันสามวัน
ใช่มันสามวัน
ตอนนั้นคือตอนนั้นคือมีวิธีการรับประทานอย่างไร
ตอนนั้นเราทานโพเฟกสองเม็ด
อ่า
แล้วก็เซเว่นออยล์อ่ะสองเม็ด
โอเค
เช้ากับก่อนนอนค่ะ
ก็คือว่าอย่างละสองเม็ดเช้าแล้วก็เย็นแปลว่าเช้าเนี่ยสี่เม็ดเย็นเนี่ยสี่เม็ดโอเคเนาะคือตัวที่พี่ที่ทานอยู่จะเป็นตัวฟื้นฟูสร้างเซลล์กระดูกอ่อนกับตัวที่ฟื้นฟูเส้นประสาทอักเสบนะครับทานสองตัวคู่กันเช้าสี่รวมแล้วเป็นเช้าสี่เย็นสี่อันนี้ถือว่าเป็นการทานแบบ
ใช่ ใช่
double dose มากๆเลยเพราะปกติแล้วเนี่ยทานแค่อย่างละสองเม็ดก่อนนอนก็พอโอเคแต่พี่พี่ตี้คือมันปวดมากอะเนอะก็ทานไปแบบนั้นสามวันดีขึ้น
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่เพราะความอยากหายของเรา
ตอนนี้กินไปกี่ชุดแล้วครับ
ตอนนี้เข้าชุดที่สองค่ะ
เข้าชุดที่สองที่กำลังทานอยู่อืม
ใช่อาการผ้ามัวในในอาการผ้ามัวจากการมองเห็นมันจะไม่มีแล้ว
อื
จากการที่เรารู้สึกว่าเราเดินเหมือนเราเดินหัวทิ่มมันก็ไม่มีแล้ว
ม อ
คือืตาเราสว่างขึ้น
ม ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการนะครับหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหมอนรองกระดูกหลังเสื่อมนะครับเกี่ยวกับหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับสวัสดีครับ